โอเคผมก็กลับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง peemracing นะครับผม ก็หลายๆคนคงได้เห็นผมลง story รถคันใหม่ของช่องเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ผมพามาดูรถใหม่เราเลยดีกว่านะครับผมปึ๊บเป็นไงล่ะ ร้อยห้าบังลมตามฝันนะครับเพื่อนๆอ๋อ เดี๋ยวนี้จะพารีวิวทั้งคันเลย แต่ของแต่งมันมีไม่เยอะมันออกตลอซะมากกว่านะ โอเค เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อน ครับ ให้ดูโดยรอบก่อน โอเค ไปเราไปเริ่มกันที่ รถมี น็อตบูทตะกร้าหน้านะครับผม อันนี้มากับรถ ไม่เป็นไรส่วนปั๊มบนฐานดำ ไม่มีฐานดำปั๊มบนเดิมร้อยสิบ i เทียม ซื้อมาสามร้อย น็อตอุดปลายแฮนด์ หัวเฟืองน่าจะน่าคม งานน่าจะน่าคม ต่อไป ปึ๊บสาย เบรก สายน้ำมันเบรกสวิส น่าจะแท้เห็นเจ้าของรถบอกแท้ ปั๊มปักข้างโลโก้ขาวน่าจะเทียม จานไม่รู้ยี่ห้ออะไรช่างมันเถอะ ส่วนล้อ ดี ไอ ดี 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 นะผมขอบสิบเจ็ด ปึ๊บ นี่มีการสะบัดด้วย การสะบัดติดรถมาครับผมแล้วก็คาร์บอนคอนโซลกลาง ต่อไป ก็ไล่เก็บน็อตเป็นบางส่วน ตอนนี้ผมไปสร้างหูขึ้นมาใหม่ไม่เป็นไร สร้างหูเชื่อมเอา ขาเครื่องก็ไล่เก็บน็อตนะผม ปึ๊บปึ๊บจริงๆท่อรถอ่ะมันเป็นนาคสุทธิสารนะแต่ผมขายให้น้องชายไปละเดี๋ยว ถ้าได้เอารถน้องชายมารีวิวผมจะถ่ายให้ดูผมขายท่อไปละ แล้วก็โชคโชว่า ช่างมันเถอะไม่รู้เรียกว่าไงปล่อยมันไป รีวิวรถแบบแปลกๆเลยนี่ บางโซ่ผมซื้อมาเพิ่มแล้วก็ให้รุ่นพี่ปาดให้ไม่เป็นไรครับผมผมปาดเน้นใช้งาน ปาดให้มันใช้งานได้จริง ครับผมแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไล่เก็บน็อตเห็นนะหัวเฟืองบางอันก็ไม่ใช่นะบางอันก็ เป็นน็อตนะคมนะผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นไง โอเค ก็สเต็ปเครื่องเป็นห้าหกชักเดิมนะผม จริงๆถ้าใส่ท่อที่ที่ขายไปนะเพราะวันนี้ เพราะวันนี้เยอะเลยใบนี้มันเป็นแบบ รู้สึกจะแค่เดินคอมานะผมแต่ปลายเดิมโอเค ก็ เดี๋ยวพาไปขี่ไปชมดีกว่าว่าการใช้งานเป็นไงมั่ง ครับผมไปเจอกัน โอเคเพื่อน เดี๋ยวผมพาไป ทดสอบประสิทธิภาพในการขี่ ว่ามันแบบชาร์ปแค่ไหน ผมบอกกันเลยว่า อันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะความคิดส่วนตัวผมคือ โช้คโชว่าที่ว่าเขาใส่กันในบังลมใช่ป่ะ มันมันเป็นงานเทียมใช่ป่ะประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน มั่งก็มีเอาเอาความคิดผมนะผมถ้าผมมีถ้าผมเอาตังค์นั้นอ่ะผมเอาไปซื้อ ว าย เอส แท้ใส่วะเพื่อนไม่รู้อ่ะ ใครคิดยังไงก็ช่างอ่ะผมว่าใส่ ว าย เอส มันเราได้ของแท้อ่ะเอางี้ดีกว่า ได้แท้มีประสิทธิภาพอะไรเงี้ย แล้วยิ่งรถที่มันทำความเร็ว ทำความเร็วได้เยอะๆเราไปแบบใส่โช้คปลอมโหผมบอกเลยอย่างกระโดด โดดเป็นกบ เซ็งเลยใส่ท่อไปนี้แม่งเหมือนขี่รถเดิม ใส่ท่อไปนี้เหมือนขี่รถเดิมบอกเลย ใส่ท่อไปนี้แบบ ถ้าเกิดว่าเป็นใบที่ว่าผมขายไปแล้วเพื่อนมันจะแบบเดินห่อแบบรัวๆรัวๆกระพือเลย ฮึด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  แล้วใส่ใบนี้แบบแม่งขัดใจมาก ใส่นี้แม่งโคตรขัดใจ แต่ไม่เป็นไร ขี่ให้เพื่อนดูเฉย ก็ ผมกะไว้ตอนนี้นะผมกะว่าจะเปลี่ยนสีล้อเปลี่ยนโช้คก่อนเพราะว่าชุดสีติดรถมันยังมาสวยอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนสีล้อเปลี่ยนโช้คก่อนน่าจะเอา ว าย เอส เพื่อนๆไม่ G Series ก็ Laser ครับผม ว าย เอส Laser รอดูก่อน ว่าจะเอาตัวไหนดี ต้องไปเทียบว่ากระปุกอันไหนใหญ่กว่ากันผมว่าอันไหนกระปุกใหญ่ยาวกว่ากันผมเอานั้นเลย ไม่ได้ขี่นาน เนี่ย แบบใบนี้มันแบบมันอั้นๆอ่ะ มันอั้นๆเพื่อนๆถ้าใบเก่านะมันจะ โอ้ไปเลยเพราะว่าอีกอย่างใบ ท่อใบแน่ที่ผมใส่อยู่มันแค่เดินคอ เดินคอแต่ปลายเดิมแล้ววันนี้แม่ง รถมันมี ห้าหกห้าหกเรือนฟรีวีนะผมวาล์วเดิม ก็ห้าหกชักเดิมแหละเอาภาษาชาวบ้านละห้าหกชักเดิม ถือว่าเป็นรุ่นแข่งที่ไม่โกงถ้าเกิดไปวิ่งนะ แต่โดยปกติแล้วเขา open valve นะครับผมจะไม่ผิดหรือวาล์วเดิมเนี่ยน่าจะส่วนมากจะวาล์วเดิมแข่งกันวาล์วเดิมมากกว่า ตอนนี้คือแบบเข้าโค้งรู้เลยว่ารถรถแม่งกระโดดนะเพื่อนๆในกล้องมันนิ่งนะคนขี่จริงแม่งกระโดด เนี่ยผมเลยเบื่อโช้ค เทียมตรงนี้แหละแม่งขี่แล้วก็โดดกระโดด แล้วก็เออมุมกล้องผมปรับใหม่นะเพื่อนชอบเป้ามุมกล้องแบบนี้มุมมุมกล้องที่แบบว่าเห็นทั่ว เห็นแบบสองข้างทางนี้เลย ปกติเราจะโฟกัสที่ข้างหน้าแล้วตอนนี้เราให้เห็นครบเลย รถผมเป็นไฟฟ้าสตาร์ทมือนะผมแต่ว่าสตาร์ทมือน่าจะเจ๊งบงไปละ ตอนแรกวันแรกมายังสตาร์ทติดเลยวันต่อมาสตาร์ทไม่ติดแม่งสตาร์ททีแบบควันลุกอะใต้บอกควันแม่งลุกอะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเฮ้ย เดี๋ยวเด้อ ผมขอผ่านนะผมครับพี่ผมขอผ่านนะครับผม แล้ว เขาบอกผมว่าถ้ารถถ้ารถลูกห้าหกแล้วมาใส่ท่อเดิมซัดแล้วมันจะพังไม่รู้จริงป่ะนะ อันนี้ถือว่าโอ้โหเจ็ดเคทัวริงว่ะ อันนี้ถือว่าผมได้เอารถมาลอง แบบแบบที่เขาบอกกันด้วย โอเค ไปเลย นั่งขี่นั่งขี่ เฮ้ยสับหลองจะโหลดว่ะ ถ้าท่อใบ ท่อใบที่ว่าผมขายไปนะร้อยสามสิบกับร้อยสี่อ่ะใบนี้แม่งได้มาร้อย ร้อยอะไรวะร้อยสิบร้อยยี่สิบห้ามั้งประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งบังลมแม่งเป็นรถทสเตอร์ด้วยไม่รู้รถวิ่งเท่าไหร่ คันนี้สเตอร์น่าจะสิบเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันละกัน ลืมถือว่าลืม แต่เอาจริงนะเพื่อนเขาบอกว่ารถลูกที่ทำมาไม่ควรใส่ท่อเดิมวิ่ง แล้วนั่นน่ะคอยี่สิบแปดแต่ว่าใส่ ปลายเดิมไม่ผ่าผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันจะทดแทนกันได้หรือเปล่าเพราะว่าปลายใหญ่แล้วไง ปลายใหญ่แต่ว่าคอยังเล็กอยู่ก็น่าจะใช้แทนกันได้แหละ เฮ้ย ผมจอดข้างทางก่อน ให้เพื่อนฟังเสียงเดินหอบก่อนบางคนยังไอคลิปรีวิวเมื่อต้นคลิปผมลืม ให้เพื่อนฟังเสียงรถเดินหอบ มาฟังเสียงรถเดินหอบ โอ้โห อะไรวะนะ ออกเป็นควันดำเลยวะ ควันดำนี่หมายความว่าไงเพื่อนน้ำมันหนา ก็ ถามว่าคันนี้จะ up step ไหม ตอนนี้ผมหา เผื่อมีช่างอะไรที่ดูเฟซอ่าดูช่องผมอยู่ตอนนี้ผมผมหาช่างทำ ทำรถไปทริปน้ำไม่อาบเดือนสิบเอ็ดนะผม ทำรถไปทริปน้ำไม่อาบเดือนสิบเอ็ดนะผม ผมขอ หาสปอนเซอร์หน่อย เอารถทำทริปน้ำไม่อาบนะผมไม่ต้องลูกใหญ่มากก็ได้เพราะว่าทริปภูทับเบิกมันมันมันก็ค่อนข้างไกลผมห้าหกร้อยโล เพื่อไปพังกลางทางทางผมไม่มีรถบรรทุกไงเอาแค่เล็กๆพอเอาแค่พอสนุกครับเหมือนแบบว่าถนนยาวๆเออมีร้อยห้าร้อยสี่ร้อยห้าประมาณนี้ นี่ขอไม่เยอะนะเอาร้อยสี่ร้อยห้าเยอะด้วย กลับทางเดิมดีกว่าเอาไม่มีด่าน เอาไม่เยอะครับเพื่อนร้อยสี่ร้อยห้า จัดมาให้ เพราะว่า เออผมลืมบอกอย่างตอนเนี้ย สนามที่ผมบอกว่าปิดอะเจ้าง้อตอนนี้มันเปิดซ้อมนะ เปิดซ้อมยังไม่ได้เปิดให้ จัดงานครับผม เดี๋ยวเราคงต้องหารถ ไว้ในช่องสักคันหนึ่งเอาไปแว้น อาจจะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้ เอ็ม เอ็กซ์ เดี๋ยวไปทดเป็นสิบสี่ สามสองแว้นได้สบาย สบายสบายเน้นต้นครับผมแป๊ดแป๊ดแป๊ดต้น แล้วยิ่ง เอ็ม เอ็กซ์ ยิ่งออกแรงแม่งดุมพังไว้ไอ้ดุมแม่งพังโคตรไว นะครับผม โอเคครับผมก็เย็นละก็ผมขอตัวไปก่อนก็ คลิปรีวิวถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนผมไม่ต้อง donate นะผมผมขอแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าอยากดูยังไงต่อเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมจัดสภาพรู้อยู่แล้วผมว่าเราต้องไปร้านไหน นะครับผม เราไม่ได้จัดเยอะนะเพื่อนอย่าลืมนะผมเปลี่ยนแค่ล้อกับโช้คเพราะว่าผมต้องเก็บเงินที่เหลือไปลงกับเครื่องไงครับผมโอเคครับผม ไปละบ๊ายบาย
Cause earthquake. Cause earthquake.